มินิมออไฟกิมจิหมูกิมจินาเบค่ะเราซื้อมาแบบสำเร็จรูปนะคะแต่ก็ไม่เชิงสำเร็จรูปทีเดียวเรายังต้องมาทำนะคะส่วนผสมต่างๆเขาก็มีให้มาเรียบร้อยนะคะมีประกาศขาวมีขึ้นช่ายหั่นมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเส้นบะหมี่เหลืองมาให้เรานะคะเราพร้อมกับ น้ำซุปกิมจินะคะแล,แล้วก็มีกิมจิก,ก้อนมาให้เราหนึ่งก้อนด้วยนะคะแล้วก็หมูสไลด์ประมาณ5ชินนะะช้นค่ะเมื่อเรานำทุกอย่างแยกกันออกมาแล้วนะคะเราก็ฉีกพลาสติกนะคะนำเส้นบะหมี่นะคะมาวางเรียงไว้ด้านล่างนะคะแล้วก็นำหมูมาวางโปะไว้ด้านบนกิมจิก็ไว้ด้านบนนะคะแค่นั้นเองะค่ะ สะดวกสบายนะคะหลังจากนั้นแล้วเราก็เทนับซุปลงไปได้เลยค่ะเทให้หมดห่อเลยนะคะถ้าใครชอบรสชาติที่เข้มข้นสามารถเติมกิมจิได้อีกนะคะ mm hmm. ยูพมิวช่วงนี้ทานรสจัดไม่ได้นะคะ mm hmm. ก็เลยทานประมาณนี้นะคะ mm hmm. เอารสชาติตั้งเดิมไปเลยนะคะ mm hmm. เมื่อเสร็จแล้วนะคะ mm hmm. ก็นําทั้งหมดนี้นะคะ mm hmm. ด้วยมือเปล่านะคะ ไปวางไว้ที่เตาแก๊สได้เลยค่ะจับไปที่สองหูนี้เลยนะคะมันจะยังไม่ร้อนนะคะเราสามารถจับได้เนี่ยค่ะเปิดเตาแก๊สไฟประมาณนี้ระดับปานกลางนะคะแล้วก็รอนะคะแต่เมื่อถ้าสุกแล้วนะคะอย่าเอามือเปล่ามาจับตรงหูของฟอยทั้งสองข้างนะคะเพราะว่ามีความร้อนมากอาจจะเป็นอันตรายลวกมือได้นะคะ นี่ก็ประมาณได้เวลาประมาณสัก3นาทีมาแล้วนะคะเราก็เริ่มนะคะเอาตะเกียบมาเคียเคียเคียหมูนะคะให้มีความสุกนะคะให้น้ำร้อนเข้าถึงเขาให้ให้สุกๆเท่าๆกันแล้วก็เช็คเส้นนะคะว่าเส้นเราโอเคแล้วหรือยังนะคะ วันนี้พ่อมิวก็ไม่สบายอีกแล้วนะคะนอนเพิ่งตื่นนะคะจริงๆแล้วคลิปนี้จะลงตั้งแต่เมื่อวานละคะ่ะลงไม่ทันนะคะดันติดหวัดเพื่อนบ้านมานะคะเจ็บคอมากเลยคะ่ะเจ็บคอจมูกหายใจไม่ออกทั้งจมูกเป็นหวัดที่คอแล้ะจมูกแล้วก็ตัวร้อนด้วยค่ะ นี่ค่ะเมื่อเดือดปุกปุบปุบปบเรียบร้อยแล้วนะคะทุกอย่างลงตัวดูจะลงตัว4นาทีผ่านไปนะคะเราก็มาเช็คเนื้อหมูอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เช็คเส้นเในตัวด้วยว่าเขามีความพอดีแล้วหรือย,ยังนะคะได้ทีแล้วค่ะสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เมื่อสุกเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะทําการปิดแก๊สแล้วก็นําผ้าหนาๆน,น,นะคะมาจับทั้งหูทั้งสองข้างของฟอยล์หม้อไฟมินิหมอ้อไฟนี้นะคะลงนํามาวางเสิร์ฟได้เลยนะคะน่าอร่อยไหมคะกาลังร้อนๆควันขึ้นขมงเลยคะ่ะเนื้อหมูกําลังสุกพอดีนะคะสําหรับท่านที่ไม่ชอบทาน เนื้อหมูสุกมากก็ไม่ต้องต้มนานเหมือนอยูพมิวก็ได้นะคะแต่สำหรับพามิวชอบเนื้อหมูสุกๆแล้วก็เ,เส้นบะหมี่นุ่มๆน,นะคะแล้วก็หัวผักกาดนุ่มๆะคะ่ะก็เลยต้มนานนิดนึงนะคะน่าอร่อยไหมคะทุกคนกำลังร้อนๆเลยค่ะเนี่ยทานไลหวัดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ กำลังลงตัวเลยนะคะข้อควรเรามาระวังก็อย่าลืมนะคะช่วงที่ว่าอฟอยมันจะมีความร้อนนะคะต้องเรามาระวังนิดนึงนะคะถ้าทําให้เด็กทานต้องให้ระวังนิดนึงนะคะเมื่อทานเสร็จแล้วนะคะก็ พามิวก็จะนำนะคะฟอยล์มินิมอลไฟนี้มาล้างทำความสะอาดนะคะเพื่อไม่ให้มีกลิ่นติดตกค้างนะคะแล้วก็พับเขาเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะแล้วก็กดบีบเขาจนเล็กที่สุดเท่าที่จะเล็กได้นะคะเพื่อนำไปทิ้งขยะนะคะขยะเราจะได้ไม่เหม็นนะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคนคมกอ มาตาโยโรชิคุวันไงไงชิมาซึขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะแล้วพบกันใหม่คะ่ะ